วันนี้จะพาทุกคนมาดู 10 คำศัพท์แทนคำว่า helfen เวลาเราไปอ่านข้อสอบนะคะ บางครั้งในข้อสอบเขาจะไม่ใช้คำว่า helfen เขาจะใช้คำอื่น เพราะฉะนั้นคำเดียวความหมายเดียวนะคะ ที่แปลว่าช่วย helfen มันมีหลายคำมากเลยค่ะในภาษาเยอรมัน ขึ้นอยู่กับระดับของภาษาของตรงที่เราเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราไปอ่านเนี่ยมันจะยากก็คือเราไม่รู้จักคำนี้ใช่ไหม แต่ความหมายมันก็คือช่วยนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ คำแรกก็คือ helfen แปลว่าช่วยค่ะ หรืออ่านจะเปลี่ยนเป็น unterstützen ก็ได้ สนับสนุนหรือ helfen นั่นเอง Beistehen ให้ความช่วยเหลือ Fordern ส่งเสริมช่วยเหลือ Behilflich sein อำนวยความสะดวกช่วยเหลือ Dienen รับใช้เป็นประโยชน์ช่วยเหลือ บริการ Entlasten เป็นภาษาทางการนะคะ ช่วยบรรเทาช่วยเหลือช่วยทำให้เบาลง Ermöglichen ทำให้เป็นไปได้หรือช่วยให้เป็นไปได้ Erleichtern อยู่ใน BI เคยออกข้อสอบแล้วนะคะทำให้ง่ายขึ้นทำให้สบายใจขึ้นหรือทำให้เบาขึ้น Beitragen มีส่วนร่วมช่วยเหลือ ในภาษาเยอรมันมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะมีคำนามคำกริยาadverb adjective นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในแต่ละคำจะมีความหมายแปลว่าช่วยช่วยเหลือสนับสนุนหมดเลย แต่การใช้ในประโยคหรือ grammar จะต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับระดับภาษาค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีจนถึงนะคะระดับของ C1 นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเรียนไว้เลยดูคร่าวๆไว้นะคะ วันหนึ่งได้เจอแน่ๆค่ะ B1 B2 มาแน่นอนค่ะ โอเค วันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้ากับภาษาเยอรมันกับ Jacky วะค่ะ วันนี้ลาไปก่อน Ciao.